สวัสดีครับทากะครับ วันนี้วันที่ 4 วันพฤหัสกันยายนครับ เอจังจะออกจากโรงพยาบาลมะรืนนี้วันที่ 6 กันยายนแน่นอนครับ ตอนนี้เอจังก็นั่งได้แล้ว ยืนไปเดินฉี่หรือว่ากินอาหารเช้าเย็นได้แล้วครับ 2 วันที่แล้วนะผ่าตัดเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้ผ่านเวลา 2 วันแล้ว ก็ดีขึ้นครับทากะดีใจมากๆ แต่หมอบอกว่าทากะยังไปดูเอจังไม่ได้ครับ ก็เลยวันนี้ทากะอยากซื้อน้ำ น้ำชา น้ำหวานกับขนมฝากให้เอจังครับที่โรงพยาบาล แล้วก็ตอนนี้ทากะถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว จะไปซื้อของนะ แล้วก็ให้ดูทุกคนว่าทากะฝากเอจังอะไรบ้างครับ โอเคนะ ไปเลย โอเคนะ ตอนนี้ทากะซื้อกลับมาแล้วครับ จะให้ดูนะ จะซื้ออะไรบ้างแล้ว อันแรกน้ำเปล่าสองขวด น้ำเปล่าซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตถูกนะ ขวดละ 60 เยน แค่ 20 บาท วันนี้ทากะซื้อที่เฮวาโดครับ เฮวาโดในคันไซมีอยู่ครับ น่าจะโตเกียวไม่มี แล้วก็อันที่สองเป็นน้ำชา นี่ก็น้ำชาเกียวโตเบลนด์นะ เกียวโตเบลนด์ เอจังชอบมากครับ ก็เลยทากะเลือก ตอนนี้น้ำสี่ขวดใช่ไหม แล้วก็จะเป็นน้ำหวานครับ อันนี้โกโกโนโคจะมิลค์ทีครับ มีชื่อเสียงขายที่ญี่ปุ่นนานแล้ว น่าจะที่ไทยก็มีไหมครับ โกโกโนโคจะมิลค์ทีนะ มีมิลค์ที แล้วก็เลมอนที สตรอเบอรี่ทีก็มี มื้อนี้ที่ญี่ปุ่นมีชื่อเสียงมาก อายาตากะคาเฟ่ มัทฉะลาเต้ครับ มีชื่อเสียงมาก อร่อยนะ คนไทยในญี่ปุ่นต้องซื้อลองชิมดีกว่าครับ นี่อร่อยมาก เซเว่นก็ขายนะครับ แล้วนี่ก็เอจังชอบพิซซ่าโปเตโต้ครับ อันนี้ก็ที่ไทยมีเนาะ พิซซ่าโปเตโต้ ทากะก็ชอบ ไม่เผ็ด แล้วลูมันโด ทากะคิดว่าบิ๊กซีหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นในไทยขายนะ อันนี้ก็อร่อยมาก เป็นช็อกโกแลตนะ แต่ว่าแตกง่ายก็เลยเอาไปไทยยากครับ อันนี้นะ ถั่ว ขนมถั่วที่เอจังชอบ เป็นรสชาติอาหารทะเลครับ แล้วโปเตโต้ชิปสาหร่ายนะครับ พิเศษ <laughs> เอจังชอบสาหร่ายโปเตโต้ชิปอะไรก็ชอบ แล้วก็ทากะเลือกที่อันสุดท้ายพิเศษว่าเจลลี่กาแฟดำ เจลลี่กาแฟดำ เพราะว่ามื้อนี้นะเอจังชอบกินกาแฟตอนเช้าครับ แต่อยู่ในโรงพยาบาลกินกาแฟไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ทากะฝากให้กาแฟให้ก็ไม่ได้ เจลลี่กาแฟดำนะ เมื่อกี้ทากะซื้อแล้วครับ แบบนี้นะ <laughs> อันนี้กี่กินไหมอ่ะวันนี้กินไม่หมดนะเอจัง เกินไปครับ สำหรับวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้ วันออกจากโรงพยาบาลครับ เนาะ โอเคตอนนี้ ทากะไปโรงพยาบาลฝากให้พยาบาลนะจูเอจำไม่ได้ฝากให้พยาบาลครับไปดูโอเคนะตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วลองโทรหาเอจังได้ไหมครับ อยากบอกเอจังว่าถึงแล้วもしもし
はい。
แค่เสียงนะ
อืม
ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตอนนี้ที่จอดรถ อยู่หน้าโรงพยาบาลแล้ว
โอเค
ที่ใหม่ไม่คุยจอด
อ๋อ
ตอนนี้มีน้ำเปล่าน้ำชาน้ำหวานขนมเค็มขนมหวานแล้วก็เจลลี่ด้วยครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
Nice nice
เขาไม่ให้ลงไปเลยอ่ะ
ฮะ
ไปเองไม่ได้
ไปรับเอง
เขาไม่ให้ลงไปเองก็เลย
ใช่ใช่แต่ข้างหน้าประตูมาได้ไหมไม่ได้
เดี๋ยวจะเดินไปถ้าทำ
เอ๊ะจะมีเส้นไหม
ไม่มีเอาออก
โอเคโอเคดูมา <laughs> แต่ให้เอจันลุยไม่ได้ใช่ไหม
น่าจะนะ
โอเคโอเคโอเคแต่ยังไงก็ข้างในโรงพยาบาลถ่ายวิดีโอห้ามเนาะ
อืมน่าจะ
ไม่ได้เนาะ ก็เลย
อืม
ตอนนี้ตากาฝากให้นะ
โอเค เดี๋ยวตัว
はいเอจันวะ
หายกัน
บอกให้อะไร FC ให้หน่อย
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
Nice nice
ありがとう
<laughs>
<laughs>
โอเคじゃあตอนนี้ไปนะ
โอเค
はい
แค่นี้
โอเคครับตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ลืมถ่ายวิดีโอตอนจบครับ ตกลงนะกลางวันทากาฝากให้เอจัง น้ำกับขนมแล้ว แล้วก็ตอนนี้ดูแลนาโตจังเสร็จแล้วเที่ยงคืนครึ่งเป็นวันที่5พฤศจิกายนวันศุกร์เป็น วันเกิดนาโตจังครับวันนี้ นาโตจังเป็น2 ขวบแล้วครับอยู่ที่นี่เลย2 ขวบแล้วครับ お誕生日おめでとうนาโตจัง สุขสันต์วันเกิดครับ แล้วพรุ่งนี้ทากากับนาโตจังแค่สองคนไปร้านเป็นวันเกิดปาร์ตี้ครับ Happy Birthday Party จะถ่ายคลิปด้วย แต่ว่าขอเอจังตัดคลิปให้หน่อยนะทากาไม่เก่ง โอเคครับ ขอทากากับนาโตน้องก่อนนะดึกแล้ว ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามให้ทากาเอจังนาโตจังด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ง่วงนอนแล้ว